จุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นตอนผมยาวแห่งห้องใต้หลังคา ชิเอมิหญิงสาวหน้าสวยผมยาวสลวยดำมันเงาราวกับใช้ซันซิลผสมแพนทีนนั่งอยู่ในรถที่จอดนิ่งกับฮิระสึกะชายหนุ่มที่คบกันมานานแล้วหลายปีแฟนหนุ่มของเธอนั้นได้พูดชมเธอว่าเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเลยนะไม่ว่าเขาจะชอบอะไรเธอก็จะทำในสิ่งนั้นเช่นถ้าผู้ชายนั้นชอบใส่เสื้อแบบไหนเธอก็จะใส่ผู้ชายชอบให้ใช้น้ำหอมแบบไหนเธอก็จะใช้มันแม้กระทั่งสีของลิปสติกไม่ว่าเขาจะชอบสีอะไรเธอก็ใช้ตามแบบที่ผู้ชายชอบตลอดเขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้ผู้ชายอาจจะชอบแต่ถ้ามากเกินไปอาจจะทำให้อึดอัดได้จากนั้นชิเอมิก็ถามกลับว่าแล้วผมยาวของเธอล่ะเขาชอบหรือไม่ทวนความทรงจำของแฟนหนุ่มว่าชายคนนี้คือคนแรกที่พาเธอไปที่ชายทะเลด้วยความที่เธอนั้นไม่เคยมีใครพาไปมาก่อนเขาก็เลยสัญญากับเธอว่าจะพาไปชายทะเลตลอดไปแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยพาไปเลยชายหนุ่มแฟนของเธอบอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยพูดแบบนั้นไปด้วยและน่าจะพูดส่งๆไปแค่นั้นเองแถมยังพูดด้วยประโยคตบท้ายที่บั่นทอนจิตใจของเธอมากที่สุดก็คือผู้หญิงสวยๆอย่างชิเอมิควรไปอยู่กับผู้ชายที่มีความจริงใจมากกว่าเขาจากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปตรงเบาะที่เธอนั่งเปิดประตูแล้วส่งเธอลงจากรถแล้วก็พูดส่งท้ายว่าต่อไปนี้ไม่ต้องโทรหาเขาอีกต่อไปชิเอมิลงมายืนอยู่บนถนนมองรถของคนรักที่ขับผ่านไปแล้วก็พูดว่าลาก่อนชิเอมิเข้าไปในบ้านก็พบกับเอริจังน้องสาวที่น่ารักสดใสได้พูดคุยทักทายแล้วก็เล่าเรื่องเหนือเพดานห้องของพี่สาวนั้นมันมีหนูมาอยู่เต็มไปหมดเลยแต่คำพูดที่เจ็บแสบเข้าไปถึงทรวงมากที่สุดก็คือพี่ได้คบกับแฟนหนุ่มมาตั้ง เจ็ดถึงแปด ปีแล้วทำไมเขายังไม่ขอแต่งงานสักทีเมื่อสองพี่น้องเดินขึ้นไปในห้องของชิเอมิเสียงหนูที่อยู่เหนือเพดานในห้องดังกุกกักกุกกักก็ทักทายเธอด้วยความที่เครียดกับความไม่มั่นคงของแฟนหนุ่มกับคำถามที่บาดใจของน้องสาวเธอก็เลยโมโหไปหยิบไม้แล้วก็กระทุ้งไปที่เหนือเพดานแล้วก็พูดว่าให้หนูเหล่านั้นจ่ายค่าเช่าบ้านเธอมาชิเอมิบอกกับน้องสาวให้ไปบอกพ่อให้วางกับดักหนูที่เหนือเพดานห้องให้แต่น้องก็บอกว่าพ่อน่าจะติดตั้งไปแล้วแต่มันไม่สามารถใช้ได้ผลเพราะหนูมันรู้ทันจากนั้นน้องสาวก็ออกจากห้องไปชิเอมิก็มองไปที่รูปภาพคู่เธอกับแฟนหนุ่มที่แขวนอยู่ที่ผนังเธอนึกถึงครั้งที่คบกันครั้งแรกเมื่อเก้าปีที่แล้วที่ทั้งสองคนยืนอยู่ริมทะเลฮิราสึกะแฟนหนุ่มได้พูดกับเธอว่าลองไว้ผมยาวดูสิมันน่าจะเข้ากับเธอจากนั้นเธอก็เผลอหลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามีหนูตัวหนึ่งมาตายและนอนพันที่ผมของเธอเธอจึงรีบไปสระผมอาบน้ำชำระร่างกายจากนั้นก็เรียกน้องสาวขึ้นมาให้ช่วยตัดผมเพราะการที่ไว้ผมมาตลอดหลายปีที่คบกันนั้นเธอไม่เคยตัดผมเลยมันผูกมัดความทรงจำของเธอกับแฟนหนุ่มเอาไว้อย่างเนิ่นนาน น้องสาวจึงลงไปที่ข้างล่างของบ้านถามหากรรไกรกับแม่ แต่ก็ได้ยินเสียงกรีดมาจากชั้นบนเธอจึงรีบวิ่งขึ้นไปก็พบว่าพี่สาวของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจากการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติเลือดท่วมตัวและศีรษะของพี่สาวนั้นได้หายไป ผ่านไปหลายวันในคืนวันหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์โทรหาฮิราสึกะแฟนหนุ่มของชิเอมิเป็นเสียงดังกุกกักกุกกักซึ่งเขาเองก็รู้ว่านั่นคือเสียงจากการขูดฟันของชิเอมิซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าแฟนสาวของเขานั้นได้ตายไปนานแล้วเขาจึงรีบวางโทรศัพท์แล้วก็หันไปมองหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างกายของเขา จากนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกครั้งแต่เขาไม่กล้ารับมัน วันหนึ่งเอริจังได้ขอไฟฉายจากพ่อเพื่อที่จะขึ้นไปดูที่เพดานของห้องใต้หลังคาเพราะเสียงของหนูนั้นมันหายไปหมดแล้วเธอคิดว่าหนูน่าจะติดกับดักที่พ่อวางเอาไว้จึงอยากจะขึ้นไปเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขณะที่พ่อนั้นได้แต่นั่งมองรูปภาพและป้ายชื่อที่โต๊ะหมู่ชิเอมิที่ป้ายนั้นเขียนกำกับเอาไว้ว่าหญิงสาวแห่งขุนเขาเขียวขจีจริงจังผมสลวยสัจธรรม แต่พ่อก็อาสาขึ้นไปดูเองเอริจังจึงบอกให้พ่อระวังตัวเพราะพ่อนั้นเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพ่อขึ้นไปก็รู้สึกว่ามันนานมากนานจนผิดปกติเอริจังจึงปีนขึ้นไปดูที่ด้านในสุดพ่อของเธอได้นั่งนิ่งร่างแข็งทื่ออ้าปากค้างตาเบิกโพรงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวถือไฟฉายส่องหน้าตัวเองอยู่ เธอจึงรีบไปจับตัวพ่อก็รู้สึกว่าพ่อของเธอนั้นไม่หายใจแล้วขณะที่เธอเขย่าตัวพ่อก็ทำให้ไฟฉายนั้นหลุดจากมือลงไปเจ้าไฟฉายนั้นมันก็ฉายไฟที่ด้านหน้าเธอหยิบไฟฉายขึ้นมาแล้วก็ยกส่องดูสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันทำให้เธอนั้นหัวใจแทบวายตามพ่อไป เธอเห็นศีรษะของพี่สาวของเธอนั้นค้างอยู่บนเพดานโดยมีผมอันดกดำสลวยเงางามนั้นแผ่ขยายยึดโยงตามโครงสร้างของหลังคาและเสาเอาไว้ เธอพยายามใช้มือดึงแกะผมที่มัดอยู่แต่ก็ทำไม่ได้เธอกำลังจะเดินลงไปเอากรรไกรขึ้นมาช่วยตัดแต่ผมของพี่สาวนั้นมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนมีชีวิตมันใช้เส้นผมนั้นแทงไปที่เปลือกตาและทำให้ตาเบิกโพรงแหย่เข้าไปในปากบังคับให้ริมฝีปากยิ้มแสยะ จากนั้นผมก็ได้พาหัวของชิเอมิเลื้อยคลานลงมาจากห้องใต้หลังคาลงมาตามบันไดเธอได้บอกกับตัวเองเป็นการตอกย้ำในสิ่งที่เห็นว่านั่นไม่ใช่พี่สาวของเธอมันคือเส้นผมต่างหาก และเจ้าเส้นผมนั้นมันก็ออกประตูจากบ้านไป จากนั้นก็ตัดมาที่ห้องของฮิราสึกะอดีตแฟนหนุ่มของชิเอมิ เจ้าผมปีศาจนั้นมันก็ได้ตึงร่างของฮิราสึกะเอาไว้แน่นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ จากนั้นผมก็ดึงร่างให้แน่นยิ่งขึ้นแน่นขึ้น จากนั้นก็ฉีกร่างของฮิราสึกะเป็นชิ้นๆ จุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นตอนผมยาวแห่งห้องใต้หลังคาก็จบลงณตรงนี้ จุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นนับตั้งแต่ดูมาจนถึงตอนที่แปดเนี่ยนะฮะ โดยรวมแล้วนะครับภาพรวมก็มีเรื่องราวหลากหลายอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นระทึกขวัญมนุษย์ต่างดาวเรื่องราวต่างมิตินะฮะ แต่ส่วนตัวแล้วอารมณ์ที่เป็นความสยองขวัญโดยเฉพาะอะไรที่เป็นผีเนี่ยผมมองว่าเขาสามารถสื่อออกมาได้ดีที่สุดมากกว่าอารมณ์อื่นๆเลยนะครับ ในตอนลูกโป่งศีรษะมนุษย์ก็ทำออกมาได้ประทับใจมากแต่อารมณ์อื่นๆนอกจากนี้ก็ทำอยู่ในระดับแค่พอใช้เท่านั้นเองครับก็จนมาถึงตอนที่แปดผมยาวแห่งห้องใต้หลังคาเขาก็ได้กลับมาใช้อารมณ์แนวสยองขวัญแบบเต็มข้อเลยครับออกแบบผีที่มีความน่ากลัวมีเพียงแค่ศีรษะของหญิงสาวกับผมยาวเท่านั้นนะฮะโดยเฉพาะไอ้ฉากผมในห้องใต้หลังคาถือว่าตราตรึงใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยขีดจำกัดของความเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันมันจึงนำเสนอความสยองขวัญออกมาในระดับหนึ่งเพียงเท่านั้นครับ แต่ถ้าจะหากให้ตอนนี้สร้างออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ลองคิดดูสิครับว่ามันจะสร้างความน่ากลัวให้กับคนดูมากแค่ไหนดังนั้นในส่วนตัวแล้วนะฮะในตอนนี้ผมถือว่าเป็นตอนที่ใช้อารมณ์ของความเป็นหนังสยองขวัญและสื่อสารออกมาได้ดีที่สุดของหนังชุดนี้นับตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่แปดนี้เลยครับ แต่ด้วยความที่เป็นญี่ปุ่นนะฮะเขาก็มักจะนำเสนออะไรออกมาแบบเนี้ยโดยที่ไม่ค่อยได้อธิบายที่มาหรือที่ไปมากนักนะฮะ ดังนั้นเราจึงรู้สึกค่อนข้างงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชิเอมิว่าเธอนั้นตายได้ยังไงนะฮะและก็อยู่ดีๆผมของเธอนั้นมันกลายเป็นผีร้ายได้ยังไงนะครับ ดังนั้นทีมสร้างเขาก็แค่สร้างออกมาส่วนการตีความนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนดูแล้วมันจะถูกหรือผิดอย่างไรก็ไม่ต้องไปตัดสินมันนะครับเอาเป็นว่าใครมีประสบการณ์แบบไหนก็ตีความไปแบบนั้นเท่านั้นก็พอครับ โดยส่วนตัวของผมเองนะครับขอย้ำว่าโดยส่วนตัวนะฮะขอตีความว่าชิเอมินั้นมีความรักต่อแฟนหนุ่มของเธอเป็นอย่างมากเลยครับ แฟนหนุ่มของเธอนั้นก็เปรียบเสมือนกับรักครั้งแรกที่พาเธอไปเปิดโลกทัศน์อันกว้างไกลนะฮะเธอยึดมั่นต่อความรักที่มีต่อแฟนหนุ่มไม่ว่าเขาจะชอบอะไรหรือขออะไรจากเธอเธอก็ทำตามอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับโดยเฉพาะครั้งแรกที่แฟนหนุ่มนั้นพาเธอไปเที่ยวชายทะเลเขาก็พูดกับเธอว่าอยากให้เธอนั้นไว้ผมยาวๆซึ่งมันจะน่าเข้ากับเธออย่างนั้นนะฮะ เธอจึงไว้ผมแบบนั้นยาวไปตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี แปด ปี เก้า ปีเนี่ยนะฮะที่เธอคบกับชายคนนี้เธอจึงไม่ตัดผมเลยนะครับรักษาผมของเธอให้ดูดีเหมือนกับที่เธอนั้นพยายามรักษาความรักของเธอจนผมของเธอนั้นดกดำเงางามเหยียดตรงนุ่มสลวยราวกับใช้ซันซิลผสมแพนทีนนั่นแหละนะครับ ดังนั้นนะฮะผมจึงเปรียบเสมือนกับตัวแทนของความรักอันบริสุทธิ์ที่ชิเอมินั้นมีต่อฮิราสึกะตลอดระยะเวลาเกือบเก้าปีนั่นแหละนะฮะจนเมื่อแฟนหนุ่มได้พูดกับเธอว่าตลอดระยะเวลาคบกันนั้นมันไม่ได้มีความจริงจังอะไรเลยนะฮะและก็ขอให้เธอนั้นเลิกลาต่อเขาไป จากความรักอันมากมายมหาศาลมันก็เลยแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังครับ ชิเอมิจึงต้องการจะตัดผมยาวนั้นออกไปเพราะเมื่อตัดผมแล้วนะฮะมันก็เหมือนกับการตัดใจจากแฟนหนุ่มที่เธอรักนั่นแหละนะครับ แต่หนังนะฮะเขาก็สื่อออกมาว่าผมก็คือตัวแทนของความรักและเมื่อเกิดความเกลียดชังนะฮะผมจึงได้เปลี่ยนตัวเองเป็นความเกลียดอย่างรุนแรงนะฮะ ผมมันฆ่าแม้กระทั่งเจ้าของของมันนะฮะที่พยายามจะตัดมันออกไปแล้วมันก็ยังตามไปฆ่าแฟนหนุ่มของเจ้าของผมอีกด้วยนะครับ ส่วนหนูที่อาศัยอยู่ในบ้านนะฮะและสร้างความรำคาญให้กับชิเอมิเป็นอย่างมากมันก็เหมือนกับการคับข้องใจเกี่ยวกับความรู้สึกที่ชิเอมินั้นมีต่อแฟนหนุ่มครับ และเป็นสิ่งละอันพละน้อยที่สะสมมาเรื่อยๆมันค่อยๆกัดแทะความรู้สึกความรักอันดีงามของเธอนะฮะจนค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังนั่นแหละนะครับ จนเมื่อหนูนะฮะไปพันกับผมของเธอมันก็เลยกลายเป็นจุดแตกหักนั่นเองนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามไปได้เลยนะครับจุดนี้มองว่าเส้นผมอันยาวสลวยของนางเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะมันรักตัวผู้หญิงคนนี้มากๆเลยนะครับและไอ้ตัวผู้หญิงคนนี้มันเกลียดหนูผมของเธอก็เลยช่วยกำจัดหนูให้เธอด้วยนะครับแต่เมื่อนางเอกของเรื่องเนี่ยเกลียดผมเกลียดความรักผมมันก็เลยจัดการนางเอกซะก่อนที่นางเอกจะจัดการกับผมนั่นแหละนะครับ ก็เอาเป็นว่านะฮะหากใครดูผมยาวแห่งห้องใต้หลังคาแล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรและตีความหมายแบบไหนนะฮะก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้จะเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับช่องเรามากๆเลยนะครับ ส่วนทางช่อง Super Review Channel ก็ขอยกให้เป็นตอนที่สยองขวัญที่สุดนับตั้งแต่แปดตอนก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ก็ขอหักคะแนนเนื่องจากตรรกะบางอย่างมันขาดหายไปครับดังนั้นจึงขอให้คะแนนความชอบผมยาวแห่งห้องใต้หลังคาเอาไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบคะแนนครับ